เคยสงสัยกันไหมคะว่าก่อนที่เราจะมีสุโขทัย ก่อนที่จะมีอยุธยา ดินแดนที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ มีใครอยู่มาก่อน ถ้าพูดถึงอาณาจักรโบราณ หลายคนอาจจะนึกถึงชื่อที่คุ้นหู แต่มีอยู่หนึ่งชื่อที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ แต่กลับเลือนหายไปตามกาลเวลาเหมือนหมอกในยามเช้า ชื่อนั้นคือ ทวารวดี วันนี้เราจะพาทุกคนไปไขปริศนาของอาณาจักรที่สาบสูญแห่งนี้กัน เรื่องราวของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ดินแดนภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบัน โดยเฉพาะบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ได้เงียบเหงา แต่กลับเต็มไปด้วยเมืองใหญ่น้อยที่เจริญรุ่งเรือง มีการค้าขายที่คึกคัก และที่สำคัญ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า คำว่า Dvaravati มาจากไหน เรื่องนี้น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่ชื่อที่ผู้คนในอาณาจักรเรียกตัวเอง แต่เป็นชื่อที่นักประวัติศาสตร์ในยุคหลังตั้งให้ โดยอ้างอิงจากบันทึกของหลวงจีนเฮียนจัง หรือที่เราคุ้นในชื่อ พระถังซัมจั๋ง ที่เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่อินเดีย ท่านได้บันทึกถึงอาณาจักรที่ชื่อว่า โตโลโปตี ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรศรีเกษตรในพม่า กับอาณาจักรอีสานปุระของขอม นักวิชาการสันนิษฐานว่า โตโลโปตีนี่แหละ คือการออกเสียงของคำว่า Dvaravati นอกจากนี้ เรายังพบเหรียญเงินโบราณที่จารึกเป็นภาษาสันสกฤตว่า ศรี Dvaravati สวรปุญญะ ที่แปลว่า บุญกุศลของพระผู้เป็นเจ้าแห่งศรี Dvaravati เหรียญเหล่านี้เป็นเหมือนหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่า อาณาจักรนี้มีอยู่จริง แล้วใครคือชาว Dvaravati จากหลักฐานทางโบราณคดีโดยเฉพาะจารึกที่ค้นพบ ส่วนใหญ่เป็นภาษามอญโบราณ ทำให้เชื่อกันว่าประชากรหลักของ Dvaravati คือชาวมอญ แต่ Dvaravati ไม่ใช่จักรวรรดิที่มีศูนย์กลางอำนาจที่เดียวเหมือนอยุธยา แต่มีลักษณะเป็นเครือข่ายของเมืองต่างๆ ที่เรียกว่ารัฐมันทละ หรือเมืองที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน แต่ละเมืองมีเจ้าเมืองปกครองตัวเอง แต่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันทางการค้าและศาสนา เมืองสำคัญที่เราค้นพบก็เช่น เมืองนครปฐมโบราณจังหวัดนครปฐม เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี และเมืองคูบัวจังหวัดราชบุรี เมืองเหล่านี้มักมีลักษณะคล้ายกัน คือมีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นปราการป้องกันเมือง หัวใจสำคัญที่หล่อเลี้ยงอาณาจักร Dvaravati ให้รุ่งเรือง ไม่ใช่แสนยานุภาพทางการทหาร แต่เป็นความศรัทธาในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท พวกเขารับอิทธิพลทางศาสนาและศิลปะมาจากอินเดียในยุคราชวงศ์คุปตะและปาละอย่างชัดเจน และสิ่งที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือ signature ของ Dvaravati ที่ทุกคนต้องเคยเห็นผ่านตา ก็คือธรรมจักรกับกวางหมอบ ลองจินตนาการถึงวงล้อหินขนาดใหญ่ที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง ตั้งอยู่บนเสาสูง และที่ฐานของเสามีรูปกวางหมอบอยู่ ภาพนี้ไม่ใช่แค่ศิลปะที่สวยงาม แต่มีความหมายลึกซึ้ง ธรรมจักร หรือวงล้อแห่งธรรมะ เป็นตัวแทนของคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนกวางหมอบนั้น เป็นสัญลักษณ์ที่ระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งแปลว่า ป่าอันเป็นที่ให้อภัยแก่เนื้อทรายหรือกวางนั่นเอง การสร้างธรรมจักรขนาดใหญ่จึงเป็นการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ว่าดินแดนแห่งนี้คือดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา นอกจากธรรมจักรแล้ว ศิลปะอื่นๆของ Dvaravati ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยเฉพาะพระพุทธรูปจะมีลักษณะเฉพาะตัว คือพระพักตร์ค่อนข้างแบน พระโขนงต่อกันเป็นรูปปีกกา พระโอษฐ์หนาแบะออก แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของศิลปะอินเดียที่ผสมผสานกับเอกลักษณ์ของช่างฝีมือท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการค้นพบประติมากรรมดินเผา และปูนปั้นประดับศาสนสถานต่างๆ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวในพุทธประวัติและชาดกได้อย่างมีชีวิตชีวา ชีวิตของผู้คนในยุคนั้นเป็นอย่างไร พวกเขาไม่ได้อยู่กันอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าโลกในสมัยโบราณ มีการขุดพบลูกปัดแก้วและหินสีจากอินเดียและตะวันออกกลาง รวมถึงเหรียญกษาปณ์ของจักรวรรดิโรมัน นั่นแสดงให้เห็นว่า เมืองท่าของ Dvaravati อย่างอู่ทอง เป็นเมืองท่านานาชาติที่คึกคัก มีเรือสินค้าจากแดนไกลแวะเวียนเข้ามาแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมอยู่เสมอ ทุกอย่างดูเหมือนจะรุ่งเรืองและมั่นคง แต่แล้ว อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ก็ค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา นี่คือปริศนาข้อที่ใหญ่ที่สุดของ Dvaravati ไม่มีบันทึกใดที่บอกเล่าถึงการล่มสลายอย่างชัดเจน แต่นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานที่น่าสนใจไว้หลายอย่าง สมมุติฐานที่ทรงพลังที่สุดคือการขยายอำนาจของอาณาจักรขอม หรือจักรวรรดิเขมรจากทางทิศตะวันออก ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ขอมเริ่มแผ่อิทธิพลทางการเมืองและวัฒนธรรมเข้ามาในดินแดนภาคกลางของไทย โดยมีเมืองละโว้หรือลพบุรีในปัจจุบัน เป็นศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญ อิทธิพลของขอมนั้นแข็งแกร่งมาก เห็นได้จากศาสนสถานที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นสถูปเจดีย์แบบ Dvaravati ก็เริ่มมีการสร้างปราสาทหินและปรางตามแบบขอมที่นับถือศาสนาฮินดูและพุทธมหายาน วัฒนธรรม Dvaravati ไม่ได้ถูกทำลายในทันที แต่ค่อยๆ ถูกกลืน และผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมขอมที่เข้ามาใหม่ จนเอกลักษณ์ดั้งเดิมจางหายไป อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การเปลี่ยนแปลงของเส้นทางการค้า เมื่อเส้นทางการค้าทางทะเลเปลี่ยนไป เมืองท่าที่เคยคึกคักก็อาจจะค่อยๆซบเซาลง เมื่อเศรษฐกิจซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอาณาจักรอ่อนแอลง อำนาจทางการเมืองก็ย่อมสั่นคลอนตามไปด้วย ไม่ว่าการล่มสลายจะเกิดขึ้นจากสาเหตุใดก็ตาม Dvaravati ไม่ได้หายไปอย่างสูญเปล่า มรดกที่พวกเขาทิ้งไว้ คือรากฐานที่สำคัญของดินแดนแห่งนี้ ความเชื่อในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่ชาว Dvaravati ยึดถือ ได้กลายเป็นศาสนาหลักที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน รูปแบบศิลปะบางอย่างก็ถูกส่งต่อไปยังอาณาจักรยุคหลังอย่างสุโขทัย เรื่องราวของ Dvaravati จึงเป็นเหมือนบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด ก็สามารถเลือนหายไปได้ตามกาลเวลา เหลือทิ้งไว้เพียงร่องรอยและปริศนาให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ขบคิดและจินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ครั้งต่อไปที่คุณได้มีโอกาสไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ หรือเห็นธรรมจักรกับกวางหมอบ ลองหยุดมองและนึกถึงพวกเขาดู ชาว Dvaravati ผู้คนที่เคยสร้างอารยธรรมอันงดงามบนผืนแผ่นดินนี้เมื่อพันกว่าปีก่อน เรื่องราวของพวกเขายังคงรอให้เราไปค้นหาอยู่เสมอ